สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มาพบกับสอนอนิดที่ช่อง Wanijta Channel ค่ะ ค่ะ วันนี้สนจะมาแลกเปลี่ยนในเรื่องของ PLC นะคะ หลายวันก่อนเนี่ยสนได้มีโอกาสได้อ่านนะคะ ผลงานการบันทึก PLC ของคุณครูค่ะ แล้วก็ได้ช่วยนำเอาผลงานของคุณครูนะคะ ไปเผยแพร่ให้กับคุณครูอีกหลายๆท่าน แล้วก็อีกหลายๆช่องทางนะคะ ก็ เป็นเหตุนะคะ ให้ได้มาทำคลิปนี้นะคะ เนื่องจากว่ามีคำถามเข้ามาหาสนมากมายเลยค่ะ ก็จะค่อยๆทยอยตอบคำถามไปนะคะ มาติดตามชมกันนะคะ ค่ะ จริงๆแล้ว PLC เนี่ยทำได้ไม่ยากเลยนะคะ คุณครูหลายๆท่านนะคะ ก็ อาจจะคิดว่าเราจะเริ่มต้นทำ PLC ได้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยสนก็จะมา อธิบายก่อนนะคะว่า PLC คืออะไรนะคะ PLC ก็ย่อมาจาก Professional Learning Community นะคะ ก็ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพนะคะ คือ กระบวนการที่คุณครูแล้วก็ผู้บริหารโรงเรียนนะคะ ร่วมกัน มารวมตัวกันนะคะ เพื่อที่จะเรียนรู้ร่วมกันนะคะ แล้วก็รวมพลังนะคะ ร่วมมือกันเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนปัญหาที่เจอนะคะ แล้วก็ร่วมกันแก้ปัญหาเพื่อการพัฒนาเด็กนั่นเองค่ะ ค่ะ ทำไมเราถึงต้องทำ PLC อะนะคะ เดี๋ยวนี้โลกเราเนี่ยนะคะ เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมากเลยค่ะ คนรุ่นถัดๆไปถัดจากเราเนี่ยนะคะ มีความสามารถ มีทักษะที่ทันยุคทันสมัยแล้วนะคะ ดังนั้นคุณครูเนี่ยเป็นปัจจัยตั้งต้นที่สำคัญที่สุดนะคะ สำหรับการศึกษา ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความสำคัญของการทำ PLC เนี่ยก็เพื่อที่จะลดความโดดเดี่ยวของคุณครูนั่นเองอะนะคะ แล้วก็ ยังได้มารวมพลังการแก้ไขปัญหานะคะ แล้วก็ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กเนี่ยจะไม่ถูกทิ้งขว้างไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ เมื่อคุณครูทำ PLC แล้วเนี่ยมันจะเกิดนวัตกรรมใหม่ๆค่ะ ที่คุณครูจะนำมาใช้ในการแก้ปัญหาเด็กนะคะ มีหลายๆครั้งนะคะที่ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของ PLC กับคุณครูนะคะ ก็มีประเด็นที่มักจะเข้าใจผิดกันนะคะ เอ่อ อย่างเช่น เอ่อ คิดว่า PLC เนี่ยคือการแก้ปัญหาชุมชนหรือการสร้างรายได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือการประชุมทั่วๆไป ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย PLC ไม่ใช่การแก้ปัญหาชุมชนหรือการสร้างรายได้นะคะ PLC ไม่ใช่การพูดกันเรื่อยเปื่อยเรื่อยไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่ไม่มีเรื่องที่เกี่ยวกับเด็กเลยนะคะ แล้วก็ PLC ก็ไม่ใช่แค่การประชุมครูหรือการประชุมผู้บริหารทั่วๆไปนะคะ PLC หรือชุมชนแห่งการเรียนรู้เชิงวิชาชีพเนี่ย มันมีองค์ประกอบพื้นฐานอยู่ ห้า องค์ประกอบด้วยกันนะคะ ซึ่งสนจะมาแลกเปลี่ยนกับ ทุกท่านในครั้งหน้านะคะ ติดตามชมสนด้วยนะคะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ